ชวิหรติทุกขา ปฏิปทังคันธาภิญญาทุกขา ปฏิปทังขิปปาภิญญาสุขา มเยปัสโสโหติอวิเคโปโหติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอาปัจจยกามิงเทติคตานังปหานายปัจจมายโพธิยาปัจจมังชานังอุปสัมปัชวิหารติทุกขา ปฏิปทังทันธาภิญญาทุกขา สุขา ปฏิปทังทันธาภิญญาสุสมเยปัสโสโหติอวิเคโปโหนังภาเวตินิยานิกังอาปัจจยกามิเทติกตานังปหานายปัจจมยโพธิยาปัสปัจจวิหารติทุกขา ปฏิปทังทันธาภิญญาสุญญตังทุกขา ปฏิปทังขิปปาภิญญา นิกังอาปัจจยกามิเทติกตานังปหานายปัจจมยโพธิยาปาติยาวิตักข ชานังปัตมัญชานังปัจจมังชานังอุปสัมปทุกขา ปฏิปทังขิปปาภิญญาโสปฏิปทังขิปปาภิญญาโสญตังตัสสมิงสมเยปัสโสโหติยาวิตัลลา ธัมมานุสลายสมิงสมเยโลกุตรังชาจยกามิเอติกตานังปหานายปัตมยโพธิยาปาติยาวิติเตวกามิติปัตมังชาตาปิญญาอัปปนิตังทุกขา ปฏิปทังขิปปาภิญญาอัปปนิปทังขิปปาภิญญาอัปปนิตังตัสสมิงสมเยปัสโสโหยสมิงสมเยโลกุตรังชา ภาเว
ไอ้นี่
โพธิ
เจอกันทุกงานเลยชัยโยขยันจริง
วิตารา ชานังจตุตชานังปัตมังชา ปฏิปทังทันธาภิญญา อัปปนิตังสุขา ปฏิปทัง
แม่ นายกนิมิตก็มากำนันก็มาด้วย
ลืม ว่าแม่ชีวิตมีแต่เจริญเดี๋ยวจะถ่ายดู
ธัม มากุศลายสมิงสมัยโลกุตาติสีติกตานังปะปัจจัยจิตตาธิปัจจัยวิมังสาธิปัจจัยทุกขาปัจจัยจิตตาธิปัจจัย
เอ้าพี่ประสิทธิ์
วิมังสา
โอ้โห
ธิปัจจัยปะทังทันธานิยฉันทาธิปัจจัยวิริยุขาปฏิปทัง
วันนี้ไม่ได้เจอกันเหมือนกันวันนี้
ขิ ฉันทาธิปัจจัยวิริยาธิปัจจัยวิมังสา ธิปัจจัยตัสสมิงสมัยปัสสกตเมธัมมากุศลยสมิงปาติยาวิทัก
แหมวันนี้ เถ้าแก่ใหญ่รับแขกอยู่ตรงนี้เลยครับผม ลูก หลานก็ดูแลดีมากเลยนะครับ คอยรับแขก